รับลงรับลง รับลง ถอยเออถอยลง รับลงถอย สวัสดีครับจุงกะ แฟนคลับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม ในวันนี้นะครับ ก็อยู่กับผมนะครับก็ไม่หัวใจศิลป์ ในช่อง Family สีทับไทยนะครับ เช้าของวัน ของวันที่สามนะครับที่ได้เข้าจับ ซีโดสิริมงคลนะครับผมมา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  หมุนมาหมุน วันนี้เป็นครั้งที่สามนะครับที่เข้าสัมผัส สิริมงคลนะครับผมในวันนี้ก็จะพาเดิน ให้คุ้นกันก่อนนะครับแต่ก่อนที่จะพาเดินผมจะลองสั่งให้เขานอนนะครับผมเขาจะเชื่อฟังผมหรือเปล่า มา มามา เพราะว่าผมจะ ทำความสะอาดข้างบนนะครับ เออมามาลุกมามา มาสุดรอมามา เออมามามา เออ คนเก่งมาสุดรอ เอาวันนี้สวยท่านผู้ชมกันแล้ววันนี้ สวย วันนี้คุกเข่าสวยเสียงหน่อยเร็ว เสียง เสียงหน่อยเสียงเสียงครับผม เสียง ครับ เออเอาเออ เออ เบน เบน เบนไป เดี๋ยวพ่อจะอาบน้ำให้ถอยเบนเถอะ เบน ถอย เบนถอย ถอย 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 เออเบนไหม นั่งลงนั่งลงนั่งลง ถอยนั่งลง นั่งลงถอยนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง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  นั่งลงนั่งลง เออ หมุนมาหมุนมาหมุนมา ดีๆเอาดีๆมา นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนี่นั่งลง นั่งลงเออนั่งลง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  เออนั่งลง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 เออนั่งลงนั่งลงนั่งลง เออนั่งลงนั่งลง นั่งลงดินั่งลงนั่งลง นั่งลง รับลง รับ เริ่มลง รับลง เริ่มหัว รับลงรับลง รับลง คอยเออคอยลง รับลงคอย ครับผม เออเดี๋ยวพ่ออาบน้ำให้ หล่อมากเลยครับ สิริมงคล เขาเก่งมากครับผมเอา นี่เราจะได้อาบน้ำให้เขาแบบสบายๆนะครับ ถอดกีตาร์ให้ลูก เขาก็ยังฟังคำสั่งอยู่นะครับ ก็เก่งมาก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว อาบข้างบนก่อน นอนนานนอนนาน เอา หนึ่งนอนนานนอนนานนอนนาน สัมผัสเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับวันนี้ อ้าวลุกขึ้นล้อ ลุกขึ้นเร็ว โอ้ย เออเอา
<laughs>
เล่นเลยครับเล่นเลยครับ
เล่นโคลน
เล่นน้ำเล่นเลย
อันนี้เราไม่ได้เป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับ
เออเอาโอ้ยเออ
อันนี้ก็คือเหมือนกับช้างนอนนะครับ
เอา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 นี่เอา
ช้างนอนปกติเขาก็นอนท่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาบที่นี่ก่อนพ่อ เอาลุกขึ้นไป ลุกเร็ว ลุกขึ้น เออแม่ เก็บหลังเออ โอ้ย โอ้ย อึบหนึ่งสอง อึบเออเก่งมากเอา เอานี่ เอา โอ้โหหล่อมากเลยครับวันนี้ เออ โอ้โหเขี้ยวเล็กก็พอนะครับ เออ อ่ะอ่ะอ่ะ ยกขา ยกขา ยกขาหลังยกขาหน้า โอ้ สุดยอดไหมครับผม ถูกใจก็กดไลค์นะครับกดแชร์กดกระดิ่งนะครับผม กด subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าข้ามโฆษณานะครับผมช่วยน้องๆด้วยนะครับผม จะได้มีค่าอาหารนะครับ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ของพวกท่านคือกำลังใจของเรานะครับในการถ่ายคลิปให้รับชม วิถีชีวิตคนกับช้างนะครับผม ความผูกพันนะครับ เออเออเออ หมุนมามา มา หมุน เออ วนสูง action สูงสูง วน สูงเลยสูง action โอ้ สูงมากครับผม เดี๋ยวรอตอนเป็นหนุ่มเต็มที่นะครับจะสูงเท่าไหร่ ตอนนี้เพิ่งสิบเจ็ดนะครับผม ตอนนี้เพิ่งสิบเจ็ดปี เพราะว่าช้างสีดอนี่จะสูงอยู่แล้วนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับช้างสีดอจะได้สูงใหญ่ อาปากเขา ครับผมในวันนี้เราก็พาเดินขึ้นมาบนสระ ใหญ่ของโครงการโคชนาจักรนะครับผม ในการเข้าจับสัมผัส กับสิริมงคลนะครับเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับวันนี้
ข้างบนนี้เย็นมากเลยครับ เพราะว่าอยู่ที่สูง
เออ ถอย เก็บ เรือ
ไปทางไหน
เดี๋ยวซ้ายเลยครับ ตอนนี้จะพาเดินเที่ยว ชมบรรยากาศสวยๆนะครับ สระใหญ่นะครับผม จะพาไปชม
โอ้ใหญ่มากเลย
โรงพยาบาลช้างนะครับแห่งใหม่นะครับของโครงการพัฒนาจักร ต้อง ฝึกจับไป หลายเดือนอยู่นะครับผม
ข้างบนนี่เย็นมากเลยครับ
ก็ ฝึกจับไว้นะครับคุณ บรรยากาศดีครับวันนี้ สระใหญ่ พี่น้องชาวช้างเราก็จะใช้น้ำจากตรงนี้นะครับผม สูบขึ้นไป จ่ายน้ำให้กับ ควานช้างได้อาบกันก็น้ำตรงนี้นะครับ
สระใหญ่มากเลยนะ
น้ำนี่ดูดมาจากไหนรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
อ้าวอยู่ตั้งนานแล้วไม่รู้เหรอ
ไม่ครับ
ก็ดูดมาจากชีไง
ขี้อยู่ไหนครับ
น้ำชีอ่ะฝั่งนู้นอ่ะดูดขึ้นมาแล้วก็กักไว้ตรงนี้
ครับ ดูดมาไกลยังครับ
ไกลครับผม พอกักไว้ปุ๊บ เขาก็จะมา กักตุนน้ำไว้ตรงนี้สระใหญ่ใหญ่มากครับตรงนี้ครับสามารถที่จะ สูบจ่ายน้ำให้กับ ช้างเป็นหลายร้อยเชือกนะครับผม <coughs>
ผมอยากให้ เอฟ ซี ได้มาดูสระนี้จังเลยครับ มันใหญ่มากเลย
โอ้เดี๋ยวก็ได้มาครับ นี่ครับเป็นธรรมชาติ
น้ำมันลึกไหมครับ
โอ้มันไม่ลึกหรอกแต่ว่าสระมันใหญ่ เขาทำอย่างดีนะเนี่ย
ถ้าตกลงไปก็ขึ้นไม่ได้นะครับนี่ มันเป็นยางนะครับ
โรงพยาบาลยิ่ง ยิ่งใหญ่ครับผม ของโครงการโฆษณาจักร
สวยมากเลยครับโรงพยาบาล
ครับผม รู้สึกว่าสิริมงคลนะครับ จะเริ่มที่จะ ปรับสภาพกับ ควานใหม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าผมก็เริ่มที่จะสั่งเขาได้นะครับผม เอา เอานิ่ง
เดี๋ยวผมขอลงไปก่อนครับ
บนสูง บนสูง action สูง
พ่อจะลงตรงนี้เลยใช่ไหม
สูง ไม่ไปด้วยเลยครับผม บนสูง บนสูง อ่าตอนนี้เราก็เดินมาถึง โรงพยาบาลช้างแห่งใหม่นะครับซึ่งมีความใหญ่โตมโหฬารมากนะครับผม วันนี้ สิริมงคลได้มาเดินเที่ยว โรงพยาบาลช้างแห่งใหม่นะครับ โอ้ย ตาจุดเอ้ยเท่าเท่าเออเนี่ยคนเจ้าไปเก่งรถอยู่ เจ้า โอ้ย โอ้โหครับ เข้าไปข้างในเลยครับ
ใหญ่มากเลย โอ้โห เพราะว่าทำหมดหลายล้านนะเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูครับ หลังคานี่สวยมากเลย โอ้โห ที่นี่มันคืออะไร มันใหญ่มากเลย หลังคานี่ลายตา
ตากล้องรออยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวขี่ช้างไปเก็บภาพสวยๆตรงนี้ อ่าตากล้องอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ถ้า เอฟ ซี อยากมาเยี่ยมชมนะครับผม ก็ยินดีได้นะครับ โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ติดกับบ้านช้าง SRITHAPTHAI ของเรานะครับผม ไม่ไกลกันนะครับ ฟากฝั่งสระก็ถึงแล้วนะครับผมมองเห็นโรงช้างอยู่นะครับผมในวันนี้
เดินมาก็ถึงครับ ผมไม่เคยเข้ามาเลย
สวยไหมครับฟูจิ
สวยครับ ผมไม่เคยเข้ามาเลยครับ
โอ้โหครับเยี่ยมเลยครับผม ในวันนี้นะครับ ต่อไปช้างก็จะได้มารักษาที่ตรงนี้นะครับผม ผู้ใหญ่มากครับผมเขาก็สร้างกันมายังไม่ถึงปีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ยังยังครับ
เร็วมากเลยครับทำได้เร็วมากเลย
เก้าเดือนเก้าเดือนเก้าเดือนนี้แหละ
เก้าเดือนครับผม ทำได้เร็วมาก โอเคครับในวันนี้เราก็ ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่ง และที่สำคัญนะครับ อย่าข้ามโฆษณานะครับผมให้น้องช้างได้มีค่าอาหารนะครับผมในวันนี้ เราก็ต้องให้สิริมงคลนะครับ กล่าวขอบคุณและสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักที่เข้ามารับชมคลิป ในวันนี้นะครับผม ขอบคุณครับช่วย บนสูงเสียงภูเขา เสียง เสียงเสียงนั่ง อีกครั้งเสียง ขอบคุณครับสวัสดีครับจูงกะ